อะไรมันไปเอาของคันไหนไปใส่คันไหน
หมออะไร
ใช่เปล่า
ผมไม่มีจำได้
โยนทิ้งไปแล้ว
ใครโยน
หัวเนี่ยโยนทิ้งไปแล้ว ขันตรงข้ามดีไล่ตรงข้ามก่อน ไล่ตรงข้ามไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ขันให้ตึงแล้วขันให้แน่นแล้วมันค่อยไปไล่อีกข้างหนึ่ง มันจะไม่ค่อยสนิทมันเคาะ มัน เหนื่อยนะเนี่ยกูว่า คุยกับมึงกูเหนื่อยนะวันๆนี้นะ กูได้โอ้ตาย
บอกแล้วที่ต้องรอผมอีกนาน คือเพิ่งเริ่มต้น ไม่งั้นลูกพี่ผมไม่ ขนาดนี้หรอกนะ
เฟืองหันตรงไหนไหน mark อยู่ตรงไหน mark ตรงไหนถูกเปล่า แล้ว mark ตรงข้อเหวี่ยงอ่ะ
หันมองหน้า
ตรงไหม มันจะใส่ไอ้ตรงไอ้นี่ก่อนทำไมมันก็ใส่โซ่ไปก่อนหน่อยนึงมันใส่อย่างนั้นแล้วมันจะใส่ยังไงล่ะ มันใส่เข้าก่อนดิ ใส่ข้างบนมันจะง่ายกว่าหรือเปล่า เครื่องมือมันใหญ่ไปมันก็เกะกะมันก็จะใส่ยากเลย มึงหาปากแบนเล็กๆสิเอานี่ไอ้ นี่เจียวลิงเอ้ย อย่าให้พึ่งเข้าบูทดิน็อตอะไอ้เฟืองอะ อย่าพึ่งให้เข้า ไม่ใช่มันต่อเข้า ยัดเอาโซ่เข้าก่อน แล้วฝั่งนู้นประกอบเป็นมั้ยน่ะประกอบก็ได้มั้ยน่ะจำได้มั้ยน่ะ
เอาไม่ได้
จำไม่ได้เลย
โอ้ย แม่มาตลาดไป
หมุนตัวนู้นดิหมุนตัวเฟืองนั้นหมุนตัวนั้นจะเอาไปได้ไง มันไปไหมอ่ะ
ไปเดี๋ยว เพื่อ
เออนะ ตรงบ่า mark ตรงว่าเอาโอเคอ่ะนบ mark ตรงว่าเอา ตรงไหม จริงเปล่า
จริงผ่านไปทิศเล็งดู
เอาจริงก็จริงดิ จะว่าอะไรอ่ะถามเฉยๆ ดูดีว่าลืมขันอันไหนมั่ง เนี่ยน็อตนี่ก็มีขัน น็อตนี่ก็มีขัน เดี๋ยวมันก็ลืม อันไหนขันแล้วก็ขันให้แน่นไปเลย แต่นี้แหละคุณนั่งกิน น้ำปานะกันละ